สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนของการใช้โปรแกรม Express นะคะ เนื้อหาที่เรียนหลักสูตรโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป Express นะคะ ของธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ชีตแล้วนะคะ แล้วก็ได้ <coughs> ตัวอย่างของโปรแกรม Express แล้วนะคะ ซึ่งอาจารย์จะส่งให้ทางอีเมลนะคะ ให้นักศึกษาดาวน์โหลด แล้วก็ปริ้นโจทย์ออกมาใช้งานนะคะ เราจะสอนเรื่องอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งนะคะ การกำหนดบริษัทใหม่ค่ะ เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่นะคะ การกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ เนื้อหาพวกนี้จะเป็นการสร้างฐานข้อมูลนั่นเองนะคะ ของการใช้โปรแกรมนะคะ การกำหนดตารางข้อมูลค่ะ การกำหนดรอบบัญชี กำหนดผังบัญชีนะคะ การเชื่อมต่อบัญชีนะคะ การกำหนดเลขที่เอกสาร แล้วก็การกำหนดรายละเอียดพนักงานขายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดรายละเอียดลูกค้า ก็คือลูกหนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีการกำหนดค่าเริ่มต้น ลูกหนี้เรื่องทั่วไป เรื่องวิธีรับชำระเงินนะคะ อ่า ต่อไปจะเป็นรายละเอียดของผู้จำหน่ายหรือเจ้าหนี้นะคะ ก็จะกำหนดค่าเริ่มต้น ระบบซื้อเจ้าหนี้แล้วก็เรื่องทั่วไป แล้วก็การกำหนดค่าเริ่มต้น วิธีการจ่ายชำระหนี้นั่นเองนะคะ ค่ะการกำหนดรายละเอียดผู้จำหน่ายก็คือการสร้างประวัติของผู้ซื้อนั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีบริษัทไหนบ้างนะคะ อ่า ต่อไปเป็นเรื่องของการกำหนดรายละเอียดสินค้า ก็คือสินค้าที่เราซื้อเข้ามา เราก็จะต้องกำหนดรายละเอียดสินค้านะคะ เป็นระบบสินค้าเรื่องทั่วไปนะคะ ค่าเริ่มต้นเป็นการกำหนดระบบสินค้ากำหนดกลุ่มบัญชี แล้วก็กำหนดหมวดรายละเอียดสินค้านะคะอ่า แล้วก็การรายละเอียดสินค้าบริการนะคะ อ่า ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของการกำหนดรายละเอียดธนาคารแล้วก็เงินฝากนะคะ ค่ะ การบันทึกยอดยกมาค่ะ เราจะต้องบันทึกยอดลูกหนี้คงค้าง เจ้าหนี้คงค้างนะคะ แล้วก็การบันทึกยอดสินค้า วัตถุดิบคงเหลือ บันทึกเช็ครับล่วงหน้านะคะ บันทึกเช็คจ่ายล่วงหน้ายกมาด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูรายงานนะคะ อาจารย์จะพานักศึกษาไปทำจนสุดสิ้นกระบวนการนะคะ แล้วก็จะออกรายงาน ก็จะมีรายงานภาษีซื้อภาษีขายหรือพพสามสิบนะคะ พงดห้าสาม พงดสามนะคะ รายการออกดูรายงานขายเชื่อนะคะ แล้วก็การทำใบลดหนี้นะคะ ใบเพิ่มหนี้นะคะ วิธีรับชำระหนี้ว่ารับชำระด้วยเงินสด หรือว่ารับชำระหนี้ด้วยเช็คทำยังไงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของทะเบียนเช็ครับเช็คจ่ายนะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็ปิดบัญชี พอหลังจากสิ้นเดือนเราก็จะทำการปิดบัญชี ภาษีซื้อภาษีขายเข้าเจ้าหนี้กรมสรรพากร เพื่อนำจ่ายภาษีในเดือนถัดไปนะคะ แล้วก็พาไปดูงบการเงินทั้งหมดนะคะ การ สอนในเกี่ยวกับการ ใช้โปรแกรม Express ระบบ ธุรกิจซื้อมาขายไปก็มีเท่านี้นะคะ